สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันเหมือนเดิมค่ะ จะมีลายสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ทำง่ายค่ะ ประหยัดริบบิ้นค่ะ เพื่อนๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นนะคะ ก็จะมี แหนบกรรไกรตังเหรียญนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ ความยาวของริบบิ้นนะคะอยู่ที่ 38 เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ ทั้ง4เส้นเลยค่ะ ริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พับลงมาเลยค่ะ เส้นสั้นนะคะก็จะยาวกว่าเส้นที่ยาวนะคะ ประมาณ 18 เซนติเมตรค่ะ อันนี้ลายนี้เราจะทำฐานด้วยนะคะ อันนี้คือฐานค่ะ เราจะทำฐานด้วย เราก็เผื่อริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นเลยค่ะ ให้ยาวหน่อยนะ เริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2เส้นที่3ของเส้นที่2ไว้นะคะ เส้นที่4ค่ะ สอดเข้าช่องด้านบนนะคะ ของเส้นที่1ในช่องของเส้นที่4นะคะ เราจะดึงเส้นที่3นี้ขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาวางเหรียญค่ะ นำเหรียญมาวาง ล็อกนะคะ โดยการพับเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ลงมาค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ วนตามเข็มนาฬิกาค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ซ้ายมือค่ะ สอดเข้าไปในช่องด้านขวานะคะ พลิกกลับมาค่ะ เริ่มต้นที่เส้นสั้นนี้นะคะ ทำเฉพาะเส้นสั้นค่ะในรอบนี้ อันนี้เราพับไปด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นเราก็สอดมา กลางฐานนะคะ ในฐานค่ะ ในช่องนี้นะ ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ ปลายริบบิ้นโค้งกลับมานะคะ สอดเข้าที่ในฐาน ตรงกลางนี่ค่ะ เส้นต่อไป ทำเหมือนกับเส้นแรกเลยค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงกลางตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ในด้านนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกันกับฐานนี้นะคะ แต่เราจะทำแค่ชั้นเดียวแค่นั้นนะคะ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ ดูเลยนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะเราจะมาสอดตรงด้านข้างนี้ค่ะ เราจะทำแค่ครั้งเดียวนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำรอบต่อไปค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2เส้นที่3เอาใหม่นะคะ เราจะมาทำเส้นนี้ค่ะ คือเส้นแรก แล้วเราโค้งนะคะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ ผ่านตรงนี้มาค่ะ ข้ามตรงนี้มาแล้วเราก็มาสอดนะคะ ในฐานถัดไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราทำเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้ฐานตรงนี้ค่ะ คือฐานถัดไปนะคะ เส้นต่อไปค่ะ คือเส้นนี้นะ เราก็มาสอดที่ใต้ฐานนี้นะ เรียงกันไปเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เขาจะมีช่องของเขาอยู่นะคะ สอดไปตามช่องนั้นเลยค่ะ ทำเรียงไปเลย เสร็จแล้วครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ให้ดูสวยงามที่สุดค่ะสำหรับเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นเส้นยาวนะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ โค้งไปด้านหลัง แล้วโค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ สอดมาตรงนี้เลยนะคะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างค่ะ เราก็จะจัดเก็บตรงนี้ด้วยนะคะ กลีบตรงนี้นะ โค้งไปริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แล้วด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะ โค้งด้านหลังไปอีกหนึ่งรอบค่ะ สอดมาที่ใต้ฐานตรงนี้นะคะ เส้นต่อไป ทำเหมือนกับเส้นที่ผ่านมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ชายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นเลยค่ะ เพื่อนๆจะตัดออกมาเป็นทรงไหนลักษณะไหนก็ได้นะคะ ให้ดูสวยงามนะ จากก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนในแบบที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า จามีคลิปใหม่ๆรอคอยเพื่อนๆอยู่นะ และเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จากเขาขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย